สวัสดีเช้าๆของวันพุธที่ 23 เมษายน 2568 นะครับ เช้าๆก่อนไปทำงานนิดนึงนะครับ พามาชมพัฒนาการของไม้นะฮะ โซนนี้ก็จะเป็นไม้แพ็คส่งนะครับ ตั้งแต่ร้อนๆมาก็จะเริ่มแพ็คแล้ว <laughs> ลองดูกันว่าจะติดขัดอีกไหม ไม่น่าจะติดขัดนะครับ อันนี้ก็เคลมให้คุณพี่ณชยาการนะครับ เป็นกิ่งของเฮอร์คิวลิสนะ เพราะว่าก็เป็นตัวเดิมนะครับ แต่อันนี้น่าจะใหญ่กว่าสมบูรณ์กว่าด้วยนะฮะ พอๆกันกับสเปคเดียวกันกับกิ่งนั้นเลยนะ สูงยาวเข่าดี เพราะว่าไม้ที่ติดค้างตอนนั้นก็เป็นกิ่งของเฮอร์คิวลิสตัวนี้นะครับ แล้วก็ส่งตัวเดิมไปให้ แล้วก็ของคุณพี่สุนีนะครับ ก็ยังเป็นลูกของหลานลูกของราชินีแดงตัวนี้นะครับ พอเมล็ด แล้วก็อันนี้อย่างก็ล่ะ เพชรน้ำเอกนะครับ เพชรน้ำเอก อันนี้ต้นใหญ่กว่าเดิมนะฮะ เพชรน้ำเอกก็ประมาณนี้นะฮะ ดอกนี่นะครับ ก็เคลมกันไปส่งกำลังใจให้กับคุณลูกค้าที่ปลูกไม้นะครับ เพราะว่าโอ้ ยอดที่ท่านซื้อกับผมนี่เยอะมากนะครับ การเคลมการแถมนี่เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะฮะ รักษาน้ำใจกัน พามาดูอันนี้นะฮะของคุณลูกค้า ผมก็ไม่เคยส่งทั้งกระถางหรอก แต่ต้องขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตถ้าต้นนี้ถ้าส่งทั้งกระถางอาจจะบวกเพิ่มนะครับ บวกเพิ่มประมาณสัก200 ผมก็เลยต้องเอามาเข้าร่มให้ดินเนี่ยเขาแห้งก่อนนะครับ แห้งมันก็น้ำหนักก็จะเบา ทีนี้การแพ็คนี่ ผมอาจจะต้องใช้ตะกร้านะ ใช้ตะกร้าแพ็ค ถามว่าสวยไหมนะฮะ เป็นราเสียบราชินีชุดแดง ทำแนวบอนไซนะครับ กิ่งซ้ายขวา มีด้านหน้านะครับ แล้วก็ตรงนู้นไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็เป็นเมนกลาง นึกภาพตอนเขาโตนะฮะ ไม้แนวนี้ เลี้ยงอย่างเดียว รากนี่ผมก็จัดนะ ไม้เสียบลูกชิ้น ไม้ตะเกียบเต็มเลย ถ้ามีฝีมือหน่อยครับ ยกถอนมาจัดรากให้เขาสวยๆ แล้วก็ตีพุ่มเป็นราชินีชุดแดง สวยงามนะครับ ไม้เสียบใครก็เสียบได้ ใครก็เสียบติด แต่ใครจะรังสรรค์ออกมาให้ลงตัว balance และรูปทรงสวยงาม อันนั้นต่างหากนะครับ เสียบแบบใดให้สวย โครงสร้างฟอร์มเขาเป็นแบบใด อันนั้นต่างหาก เพราะว่าถ้าเสียบเอาตอทั่วไป2ง่าม3ง่าม หรือไม่เป็นทรงมาเสียบ มันก็ได้นะครับ ได้ไม้เสียบ แต่เราจะวางอนาคตความสวยงามเพื่อเอาไปตั้งโชว์นั้น ยังไม่โดดเด่นเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นการหาตอสวยๆ มาสร้างไม้ฟอร์มสวยๆ แล้วเป็นไม้ที่สายพันธุ์ดีๆ เวลาออกดอกมา ใจละลาย อันนั้นจะเป็นความสวยงามของการทำไม้นะฮะ อันนี้ก็ ของคุณพี่ลูกค้าใหม่นะครับ ทางน่าจะเป็นทางภาคใต้นะฮะ เพชรบ้านนานะครับ อันนี้ก็ส่งทั้งกระถาง ส่งทั้งกระถาง ต้นนี้น่าจะดอกดกนะ ดอกพวง ดอกเป็นช่อๆมาอยู่ แต่คุณพี่ถามว่าอัตลักษณ์เลือดร้อยไหมอะไรไหมนี่ ต้องขออธิบายก่อนว่าเพชรบ้านนาถ้าเป็นลูกและหลานเพาะออกมาแล้ว จะให้เหมือนแม่ 100% นี้ยังไม่ถึงขั้นร้อยนะครับ อัตลักษณ์เขาโครงสร้างใบดอกเกสรแลบประมาณเนี้ยก็เอาไว้ก่อนนะครับ ใบฟ้าใบตะกั่วใบเงาปรอด เรียวแหลม หรือใบป้อมๆก็ยังเงาปรอดอยู่ ก็ยังอยู่ในตระกูลของ บ้านนานะ ส่วนสีผิวนะครับ เป็นแบบใดผิวเขียวมรกตเวลาเขาสมบูรณ์มีลายมะเขือคางกบ <laughs> ลายขีดขีด ลายขีดขีด แล้วก็ผิวก็ย่นหนังช้างบ้างอะไรประมาณนั้นกิ่งตามกิ่งย่นๆก็ดูตามอัตลักษณ์ดูแม่เขานะฮะ อันนี้พามาดูไม้ถังแก๊ส เดี๋ยวจะว่าพ่อค้านี่ปลูกไม่ทั่วที่ทั่วแดนไม่สร้างนะครับ ก็สร้างนะฮะ แต่การทำไม้แต่ละครั้งเนี่ยมันใช้เวลาเนี่ย อย่างผมมานั่งประดิษฐ์ประดอยเกี่ยวกับรากเนี่ย ใช้เวลาก็เกือบครึ่งวัน แล้วก็จะคัดฟอร์มนะฮะ อันนี้ผมก็เริ่มรั้งกิ่งไว้ก่อนนะ เห็นไหม รากนี่ทำเป๊ะเลย ก็เป็นไม้ที่ผมเคยเปิดขายตอนที่ยังไม่แต่ง เคยเปิดขาย ราคามันก็ไม่ได้แพงหรอกนะครับ แต่มันขายไม่ออกก็มาตัดมาแต่งนะครับ ทีนี้ก็มาตัดกิ่ง เดี๋ยวเลี้ยงให้สมบูรณ์ก่อนต้นเขาอ้วนเบ่งค่อยมา กิ่ง กิ่งนี่คือเรารั้งกิ่งเพื่อให้แสงเนี่ยเขา เข้าไปได้ทุกช่องนะครับ ให้แสงเขาเข้ามันก็จะอ้วนสมบูรณ์แต่ เชือกรั้งจะสามารถดึงได้แค่งอลง จะไม่สามารถจัดหรือบิด กิ่งได้นะฮะ ถ้าเราต้องการบิดกิ่งเราก็ต้องใช้ลวดครับ สมมุติว่าแบบนี้เราอยากให้เขานอนขนาดเราก็ต้อง ปึ๊บมาแบบนี้นะ ปึ๊บแล้วก็บิด ปึ๊บแบบเนี้ยมันจะใช้ลวดนะฮะ แบบนี้ปุ๊บ มันก็จำเป็นต้องบิดนะ สมมติว่ามันอยู่แนวนี้ใช่ไหม เราอยากบิด เนี่ยมันต้องใช้ลวดนะครับ ก็ไม่ยากนะฮะ ค่อยทำ อยากจะทำรังสรรค์สร้างสรรค์ให้ไม้เป็นแบบใด ค่อยเอามาทำ พอทำแล้วก็ต้องมาไล่แกะด้วยนะ <laughs> ความงามไม่จีรังนะครับ ไม่จีรังจะต้องมีการ ดูแลอยู่เรื่อยๆ อันนี้ก็ เดี๋ยวรอให้เขาพุ่มมาเต็มดีๆก่อนนะครับ ราชินีชุดแดงตัวนี้ เดี๋ยวจะยกไปดึงรากแผ่รากออกกระจายแต่งรากแล้วลงกระถางสวยๆ เอาไว้ดูเป็นแนวทางนะครับ ไม้ทำได้ สมมติอย่างเงี้ย อันนี้ตอมันเหลือผมก็เสียบไปเฉยๆ แต่ว่าเลี้ยงให้โตเลี้ยงให้สวยเพื่อเลี้ยงเอาไปโชว์ก็ยังไม่ใช่นะครับ เป็นการเสียบเอาสายพันธุ์เฉยๆ การเสียบไม้มันก็มีหลายรูปแบบ ต้องดูอนาคตเขาด้วย เช่นตัวเนี้ย ตอยักษ์นะครับ ตอยักษ์บ้านวัด ตระกูลยักษ์บ้านวัดยักษ์ซาอุนะครับ ผมเสียบราชินีเพชรน้ำพองตอนเสียบแรกก็ไม่เท่าไหร่ ทีนี้ก็ไล่สเต็ปขวาซ้ายซ้าย แต่พอรอให้เขาเบ่งแล้วเขาโตนะฮะ สวย แต่ตอนนี้ไม่สวย กรุงเก่าต้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ผมพาดูหลายรอบแล้ว แบบนี้นะฮะ ผมทำรากตะขาบเขาไว้รอบแล้วนี่ มันก็เป็นกิ่งไอ้พวกเมืองคงกิ่งซาอุนี่แหละ ผมทำรากตะขาบไว้รอบแล้ว ทีนี้มันก็เหลือง่ามแบบนี้ ผมก็ตัดออก ตัดออก มันก็แตกแบบนี้นะฮะ ผมก็เสียบกรุงเก่า เห็นไหม แต่ตอนแบบนี้ยังไม่สวยนะครับ ยังไม่สวย เราไปนึกถึงตอนอนาคตเขาที่ลำต้นเขาอ้วนๆ เบ่งๆ แล้วก็กิ่งตีพุ่มครบๆ รากก็สวยๆ ประมาณนั้น แต่ว่าระยะเวลาการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เห็นไหม บ้านนา เวลาที่เรารั้งกิ่งดึงไว้ตรงนี้ เขาก็พยายามจะดีดขึ้นมา การที่กิ่งเขาดีดขึ้นมานั่นแหละ มันจะสร้างพุ่มให้ ตัวนี้ก็ถังทองนะครับ ถังทองก็รอว่าจะฟื้นดีแล้วล่ะ อันนี้ก็ผมทำรากไว้หมดแล้วนะครับ พามาดูว่าไม้นี่ไม่ใช่ว่าไม่ทำนะฮะ แต่ว่าไม้ถ้ามีเป็นหลายร้อยเป็นพันๆต้นจะมาทำทุกต้นเราก็จะดูแลไม่ไหว มันจะเกิดเป็นทุกข์กับต้นไม้เฉยๆ อันนี้ของคุณพี่สุนีเดี๋ยวจะยกไปฝนมาแล้วนะครับ เดี๋ยวจะยกไปเติมดินไปทำอะไรให้เพื่อให้เขาแตกพุ่ม ต้นนี้อาจจะเป็นจริงๆส่งก็ส่งได้นะครับ ส่งได้เลย แต่ว่าคุณพี่อยากให้เลี้ยงให้สวยก่อนมั้งประมาณนั้นนะครับ ก็แจ้งได้นะ จะเลี้ยงให้ดูนะครับ เลี้ยงให้ดูเป็น เขาเรียกว่าอะไร เป็นแรงบันดาลใจว่าเนี่ยไม้ของคุณพี่นะทำแล้วสวยนะ ประมาณนั้นก็จะมีของคุณพี่สุนีแล้วก็คุณพี่ นอนดึก <laughs> พี่ โอ้ยจำไม่ได้อีกแล้วทวีศักดิ์ <laughs> ขออภัยนะ อ้าว อันนี้เป็นกิ่งของมณีรัตนานะครับ กิ่งมณีรัตนา มณีรัตนาที่ ผมซื้อกิ่งเสียบเข้ามาแล้วต้นแม่มันตุยมันเน่านะครับ มันก็เหลือกิ่งปลายๆผมก็มาขึ้นตอใหม่ก็ได้นะ ถ้าเรามี หลักการรู้วิธีการเนี่ยมันก็ไม่ยากนะครับ การทำไม้หรือการแก้ไขไม้ อันนี้ก็เสียบเล่นๆกรุงเก่า ก็ยังถือว่าไม่ติดดีนานๆเดี๋ยวก็จะ work อันนี้ก็ทำรากไว้หมดนะครับนี่ ราชินีต้นนี้ นะครับ ผมมาตัดตอน ใหญ่แล้วรากก็แบบนี้ เดี๋ยวยกขึ้นมาแบบนี้ รอบนี้ก็จะไปบำรุงหน่อย บำรุงแผ่ออกด้านข้างนะครับ ตอนนี้ยังเส้นเล็กอยู่ โอ้ กว่าจะสวยกว่าจะลงตัวใช้เวลานะครับ แต่ว่า มันเป็นความชอบนะครับ ความชอบมีความชอบค่อยได้ทำต้นนี้ก็ทำรากนะฮะ รากรอบไปหมดนะครับ ว่ามันธรรมดาเด้พี่น้อง นี่นะฮะ ทำรอบไว้หมดโคนคู่ราชินีเขามาวัดกันที่รากนี่แหละ นี่นะฮะให้ดูแนวรากที่ผมทำ <laughs> เอาไว้ก่อน แต่เวลาถอนขึ้นมาแล้วไปโชว์ พุ่มเดี๋ยวค่อยทดนะฮะทดพุ่มให้มันแตกมันทำไงก็ได้นะฮะ เอามาดูกรุงเก่าต้นนี้โพสทีไรก็เป็นที่ตื่นเต้นในวงการ โพสทีไรก็ จะเป็นที่ถูกอกถูกใจเพราะว่า มันหายาก นะฮะเหมือนที่ผม เล่าในคลิปเมื่อคืนนี้แหละนะฮะหายาก อันนี้เป็นลูกของเพชรสองแควนะ เดี๋ยวเปลี่ยนกระถางอันนี้เอาดอกเป็นไม้สายดอก อันนี้เป็นเขาแกะ ไม่ได้ตั้งใจเขี่ยเอาเมล็ดสักที นะครับ แกะมีหลายตัวที่ผมขึ้นเสียบทำไมมัน นะฮะมันโตช้าเอาตรงๆมันสวยแต่มันโตช้ามันไม่พอที่จะเป็นไม้ใหญ่อลังการเอามาโต อันนี้คือเขาแกะนะ แต่มันก็สวยนั่นแหละนะครับสวย เหมาะสำหรับคนที่มีพื้นที่ไม่เยอะน้อยๆนะครับเอาเยาะไอ้แงะ จัดมุมไว้ก็ควรที่จะเลี้ยงไม้แนวแคะๆแบบนั้นไม้สีไงไม้สีก็สวยนะสีมันมีหลายสีแต่ไม้สีท่านควรที่จะ ถ้าสไตล์ผมนะเอาตอมาตั้งปุ๊บปุ๊บไล่ step สูงต่ำสูงต่ำไล่ step กันเป็นแผงกำแพงแล้วก็ให้เขารับแดดบ้างอย่าไปแดดร้อยมาก เรื่องของไม้สีนะ แล้วก็เอามาตั้งเรียงดีๆ ต้นละสีต้นละสีต้นละสี แล้วถ้าท่านอยาก work สุดท่านก็ต้อง ให้เคมีหน่อยแต่ต้องให้เป็นนะรับรองสวยมากนะครับไม้สีดอกซ้อนอะไรประมาณนี้แต่ว่าต้องเลี้ยงให้เป็นถ้าเลี้ยงไม่เป็นดูแลไม่ถึง <laughs> โอกาสเน่าก็สูงมากนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันว่าหน้าฝนเนี่ย ไม้ที่เล่นปุ๋ยโดบปุ๋ย มันจะออกอาการเลยนะครับมันจะออกอาการเน่าแท้แน่นอน แต่ของผมเนี่ย ผมไม่ใช้เลยนะครับเคมีมันก็ทำให้ทนนะครับมันสู้มันอาจจะไม่พุ่งมันอาจจะช้าหน่อยนะเรื่องพัฒนาการของเขาเขาจะช้าหน่อยแต่เขาจะอยู่กับเราได้นาน ถ้าเลี้ยงไม้เลี้ยงแล้วเน่าโอ้ ก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงไปทำไมนะครับเลี้ยงแล้วเน่าเลี้ยงแล้วก็เน่าอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อใหม่ อันนี้ผมก็ไม่ได้ขยายนะครับจะลองขยายไว้อยู่นะไอใบมะขามแคระปะการังอะไรนี่ ครับมันไม่มีดอกนะเป็นไม้โชว์ใบ เพชรกิติพัฒน์อันนี้ก็ดอก เอาก็ว่ากันไปนะครับวันนี้ก็พามา รีวิวที่นี่โอ้จะเอาไอ้พวกนี้ไปเปลี่ยนดินแล้วครับใบพลาสติก พลาสติกก็มีหลายพลาสติกพลาสติกนี้ ใบยาว ใบใหญ่ ไม้ตระกูลกระปุกทอง ใบพลาสติกพลาสติกนี่ก็พลาสติก แต่มันยาวๆนะยังไม่ ใบเล็กใบป้อมใบพลาสติกใบมะขาม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปสั้น พามาพูดคุย นำเสนอกันไป อีกด้านหนึ่งมุมหนึ่งนะครับ สำหรับการนำเสนอ วันนี้ก็คง นี่นะฮะ จบไฮไลท์ที่เจ้าถังแก๊สนะครับ ผมมีแพลนว่าจะทำเพชรบ้านนา ให้เป็นทรงนี้แหละนะครับ ประมาณให้ได้เยอะที่สุดปีนี้นะจะเพาะเพชรบ้านนาทำแท่งแล้วก็เป็นแบบนี้แต่ว่าการเดินทางกว่าจะมาถึงขนาดนี้ ไม่น้อยกว่า 4-5 ปีนะครับ เพราะว่าเราตัดรากครั้งหนึ่งก็เป็นการ หยุดชะงักไม้ไม่ให้เขาโต ตัดหนึ่งครั้งรากเขายังไม่งอกเขาก็กินไม่ได้อันนี้คือข้อเสียนะครับ แล้วก็เสี่ยงเน่าเหมือนกัน ถ้าเกิดทำไม่เป็นทำไม่ถึงตอนตัดปุ๊บก็มีโอกาสเน่า เพราะฉะนั้นราคาไม้คุณค่าไม้มันก็เลยอยู่ตรงนี้มันบวกค่าความเสี่ยงเข้าไปด้วย ถ้าทำไม่ถึงก็เน่าตายไปเลยประมาณนั้นนะครับถ้ารอด ก็ประมาณนั้นราคาก็จะ สูงขึ้นมาอีกถ้าเราไม่ทำอะไรเลยเราก็จะเลี้ยงขึ้นไปก็เป็นไม้ทื่อๆนะครับไม่มีอะไร รากธรรมชาติก็จริงแต่ก็ต้องจัดนะครับ เอาสำหรับค่ำคืนนี้สำหรับคลิปนี้ขออนุญาต จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ